ดีจ้า
ครับช่างยุทธ
สวัสดีครับช่างยศ
วันนี้ก็เจอ
อันนี้ตามหาช่างเนาะ
ตามหาช่างตามหาช่าง
ตามหาช่างแล้วก็ตามหาเลขช่างด้วย
ตามหาเลขช่างด้วย
ช่างมีเลข
ช่างมีเลข
อ๋อ
เป็นไงช่วงนี้งาน
ก็ ย้ายโรงปั้นใหม่ไปอยู่ที่เซไปเนาะ
เสียไปแล้ว
ครับ ก็วันนั้นก็ ขึ้นกระท่อมหลวงปู่ที่
อืม
อ๋อ
20 พฤษภา วะไม่ใช่20 เมษา
20
<laughs> ครับ ก็ เสียงทายเปิด ฝาเอ็มร้อยหลวงปู่
อืม
เป็นเลข500ครับ
อืม
แล้วก็เหตุบังเอิญด้วยก็ไม่มีรูปถ่ายหลวงปู่ก็ขึ้นไปบนบ้านไปเอาภาพมา ก็ในภาพนั้นก็จะเป็น500 พรรษาของวัดสวนสกัดนะ
อืม
เป็นหมายเลขก็ตรงกับ
อืม
M100 พอดี
ครับ
ครับ นี่เป็นเลขแบบว่า เหมือนเราไม่ได้ตั้งใจเลย
อืม
ตอนนั้น ฝา M100 ก็500
ช่างยุทธมีเลขฝันไหม
เลขฝัน
เลขฝันครับความฝันอะไรบ้างไหม
ฝัน2 วันที่ผ่านมา
ครับ
แบบแว่วๆในหูน่ะเขาว่า211เอ้ยไม่ใช่221
อืม มีคนมากระซิบบอกอะไรอย่างเงี้ย
มันกึ่งหลับกึ่งตื่นนะครับ
อ๋อ
ครึ่งหลับครึ่งตื่นแล้วก็เขาบอกว่าเลข เขาไม่ได้บอกว่าเลขหรอกเขาว่า221เด้อ
221เด้อ
ครับ
เสียงผู้หญิงหรือผู้ชายเนาะ
เสียงจะเป็นเสียง อันนี้น่าจะเป็นเสียงผู้ชาย
เสียงผู้ชาย
ครับ
อืม
221 <laughs> ครับนี่แหละคือเลขแบบครึ่งหลับครึ่งตื่นจะว่าฝันก็ไม่ใช่
221 อืม
ครับ
เหมือนจริง
ครับ
เหมือนฝันเหมือนจริง
ใช่
อืม
ก็ สำหรับผมก็ไม่ได้เสี่ยงอะไรไว้หรอกก็คอยดูว่า ก็จะเป็นตามความฝันไหม
อืม
อืม
ครับ
งวด16นี่บ่ค่ะ
ใช่ครับ
อืม
วันที่16จะถึงนี้
อืม
ครับ
221
221
มันเป็นคล้ายๆฝันสิ
ครับ
ช่างยุทธไปไหนมานะวันนี้
มาจากทำงานครับที่วัดหลวงตา
อ๋อ
ที่โบเชต เลขปริศนาหลวงปู่ท่าน ให้ทำเสาไอ้ขอมติดลายขอม ที่แรกก็ติดแค่2 เสา
อืม
แล้วก็2 วันต่อมาท่านว่าให้ติดอีก4 เสา อันนี้ ถ้าตีตามเลขที่ไปสร้างอยู่ตรงนั้นเนาะ ครับ
อืม
ก็ตีเป็น24หรือว่า46ก็ได้ ครับ
อืม
ปริศนาหลวงตาบ่ บ่
ครับเป็นที่ช่างไปสร้าง คล้ายๆกระท่อมนั่นแหละครับเป็นกระท่อม
อืม
อาสมพระนารายณ์
โอ
พระวิษณุ
้
ที่ไหนนะคะ
ที่สวนยาง
สวนยาง
ครับที่หลวงตา
อ๋อหลวงตาบ่อย่างงี้บ่
ครับอันนี้เป็นเลขส่วนตัวที่ช่างสังเกตเอาตัวนี้นะ
อ๋อ
ครับ เลขปริศนา ตัวนี้ครับ
อ๋อ
เป็นเลขอะไรนะว่าอีกรอบนะ
24หรือว่า46
24หรือว่า46
ครับผม
24หรือว่า46
ครับผม
เลขฝันเลข อะไรนะเลข
กึ่งหลับกึ่งตื่น
ก็ ครึ่งหลับครึ่งตื่นก็ขึ้นโรงปั้นหลวงปู่ เลิกแรกไปอยู่โน่น ครับก็ ไฟล์ M100 ก็จะเป็นเลข500แล้วก็เลขที่บ้าน205แล้ววันที่สร้างตอนนั้นมันก็มีเหตุ ไอ้เขาเรียก มะแปลงไอ้เขาเรียกอะไรมะเอ็มมะแปลงบนบ้านน่ะ
อืม
มันปะทุ
บ่
ระเบิด
อืม
ระเบิดปุ๊บก็มี ก็พากันไปดับไฟ
อ๋อ
ดับก็ไม่มีใครเป็นเหตุมันก็ ปลอดภัยดีตัวนั้น
อืม
ก็ เดินไฟอะไรใหม่ก็จะเป็นอาจจะหลวงปู่เตือนว่าพอเปลี่ยนได้แล้ว
อืม
เราก็เลย
อืม
ตีเป็นปริศนากันแล้วกันแหละก็บ้านเลขที่205ครับ แล้วก็ ภาพถ่ายหลวงปู่ก็จะเป็น500พรรษา
โอ้มีภาพถ่ายด้วย
ใช่ภาพถ่ายหลวงปู่ที่เอาไปติดบนหิ้ง
หิ้งพระ
อืม
ครับหิ้งโรงปั้นเลยแล้วก็เปิดไฟร้อยหลวงปู่ให้หลวงปู่ก็500
อ๋อมันตรงกันเนาะ
ตรงกันทั้ง
เออตัวเดียวกัน
ใช่ ก็ฝากไว้กับ5005 <laughs> แล้วแต่พิจารณาเนาะมันก็หลายเลขเกิน
<laughs> จ้ะ
ครับ
ครับผม
<chuckles>
ก็มีฝากอยู่เท่านี้แหละครับ
เอา เลขกระซิบ
ตัวเด่นๆของช่างยุทธเนี่ย
เลขกระซิบ
ชอบ
เลขที่ช่างยุทธชอบ
เออใช่ กึ่งหลับกึ่งตื่นเมื่อกี้น่ะ
ถ้าเป็นเลขชอบก็อาจจะเป็น221หรือเปล่านี่แหละ
221
221
กับ
อ๋อจะ
เออ
50นี่แหละ
มีหรือเปล่าอีกนะ <chuckles>
ครับ ครับ
<laughs>
สอง
เลขเพอเจอร์หรือเปล่าตึกหลับตึกตื่นเลขอะไร
เลขละเมอ
<laughs> ละเมอ
ละเมอ
เลขละเมอ
หรือเปล่าก็
ละเมอ
ครับ
ไม่ใช่เพอเจอร์ละเมอเนาะ
<laughs>
<laughs> เลขละเมอเนาะ
ครับ ครับก็นั่นแหละครับก็ ตั้งแต่ย้ายโรงปั้นก็ฝากไว้ที่เห็นก็เท่านี้แหละครับ ครับเดือนพฤษภานี้
อืม
ว่าตั้งแต่ยายลงปันก็เพิ่งมาสัมภาษณ์เรื่องเลขวันนี้เนาะ
วันที่ 15 ครับผม
อืม
เป็นยังไงบ้างทางโน้น
ก็ดีครับ
มีผู้ช่วยบ่
ครับมีผู้ช่วยด้วยแล้วก็โรงปั้นเราก็ทำแบบมาตรฐานขึ้นเป็นโครงเหล็ก
เป็น
อ๋อ
บ้านเจ้าของเลยใช่ไหมที่ย้ายไป
ใช่ครับ ครับเป็นโครงเหล็ก อย่างในเสร็จสมบูรณ์ดีแหละ <laughs> ใช่ครับ
หลบ หลบฝนหลบแดดได้เนาะ อืม
ก็
บ้านช่างยุทธอยู่ที่ไหนนะคะ
อยู่บ้านแซไพร
เสียไพร
ตำบลไพรพัฒนาอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษ
อืม ค่ะ
อืม
ห่างจากวัดหลวงปู่ก็ประมาณ 4 กิโลเมตรจากวัดไพรพัฒนา
ก็ไม่ไกลเท่าไหร่เนาะ
เส้นทางไพรพัฒนาช่องสงำ
อืม
ก็เป็นหมู่บ้านเดียวที่ก่อนขึ้นภูเขานั่นแหละครับ
พอดีมี FC ถามเบอร์โทรของช่างยุทธ
อ๋อ
ค่ะแอดมินีไม่มี
อ๋อ
จะถาม
อยากได้เบอร์โทรช่างยุทธบ่
ค่ะ อยากได้เบอร์โทรของช่างยุทธถามเรื่องพระ
อ๋อ
จ้ะ
เราให้เป็นนามบัตรหรือเปล่าหรือว่าจะโชว์ออกไปกัน
เอาบอกไปเลย
พูด
บอกไป
ดีกว่า
ก็ได้ค่ะออก
เลยก็ได้
อ๋อ
เลยค่ะ
ถ้าก็อยากได้ก็ตั้งใจฟังเอา
อ๋อ
จ้ะ
เนาะ
ครับผม
ตั้งใจฟังเอาเด้อ FC นะคะที่อยาก
ครับ เบอร์โทรก็ 0630459971
ว่า
ครับ
อีกรอบหนึ่งค่ะ
ว่ามันเลขสิออกบ่หมาเห่านี่
0630459971
ค่ะ
ไม่
ค่ะ อันนี้เบอร์โทรของช่างยุทธ
ไม่ออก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 
เบอร์โทรช่างยศครับ
ค่ะ พอดีมี FC สนใจ
อ๋อ
อยากให้ช่างยุทธปั้น
ครับผม
ค่ะ ประมาณนี้แต่ว่าแอดมินีไม่มีเบอร์โทรนะคะ
ครับ ติดต่อได้ครับ
ติดต่อช่างยุทธได้เนาะใครอยากปั้นรูปเหมือนหลวงปู่สวงเนาะ
ครับ
ครับผม
สี่ทิศพันธ์ตอนนี้ก็น่าจะสององค์เดี๋ยวค่อย
ครับ
<chuckles>
ไปขึ้นแล้วการปั้นนี่ต้องขึ้นครูก่อนเนาะขึ้น
ก็ถ้าเจ้าภาพให้ดีเลยเจ้าภาพไปเองก็ดีเหมือนกันครับถ้า
ถ้าจะภาพมาไม่ได้ก็
ครับ
ตัวแทน
ครับเราก็จะจุดธูปบอกหลวงปู่กล่าวบอกปู่
เขียนชื่อ
อืม
ครับว่าขออนุญาตสร้างนะเจ้าภาพคนนั้นคนนี้ตั้งใจมาสร้างเราก็จะบอกชื่อของเจ้าภาพครับให้ปู่ท่านได้รับรู้ครับ
อืม
อืม
องค์ปั้นล่าสุดก็คือของพี่เทอมจะเอาไปเพชรบุรีเนาะ
ไปวันไหนพี่เทอมยังไม่โทรถาม
เห็นท่านไลน์บอกว่าประมาณวันที่10 มิถุนาท่านจะมารับหลวงปู่
อ๋อ10 มิถุนา
ครับ ถ้าไม่คลาดเคลื่อนนะ
อืม
ครับ
แล้วก็ใหม่เอี่ยมอ่องเมื่อสักครู่นี้ก็คือ
ครับ
พี่เทอมบอก
พี่ไรวะ
พี่เทอมจะเอาไปเพชรบุรี
อ๋อพี่ไลก็อีกองค์หนึ่งกำลังเดี๋ยวจะไปขึ้นครูอยู่
ครับก็ไปได้ที่บ้าน <chuckles> การปั้นหลวงปู่เราก็ต้องขอเข้ามาจุดธูปบอกท่านก่อน
อืม
ทำได้ทำเอาก็จะไม่คู่ควร
ค่ะ
ครับ
ไม่คือเพราะว่าเราเคารพในบารมีในองค์ท่านเนาะในหลวงปู่ครับ
ครับ
ก็ปั้นหลวงปู่มาก็หลายปีแล้วพูดถึง
กี่ปีแล้วเนี่ย
ตั้งแต่สมัยแกะไม้เลยแกะภาพหลวงปู่แกะ
อ๋อ
เอาซิลตอกเอาเลยสมัยก่อน
ตั้งแต่สมัยเป็นเนนเลย
ครับก่อนเนนก็จบป.6
เนนด้วย
ก็ประมาณอายุ 16-17 นี่แหละครับ
อืม
16-17 ก็เริ่มแกะศรัทธาหลวงปู่มาตั้งแต่เด็กครับ <chuckles>
อืม
ก็เลยอนุโมทนาขอบารมีท่านให้ท่านช่วยทางจิตทางใจเนาะให้ปู่ท่านอนุญาตให้ปั้น
อืม
ครับผม
มีไม่รูปที่ปั้นแล้วไม่ค่อยเหมือนมีไหม
ก็ใหม่ๆก็อาจจะไม่คล้ายเหมือนปัจจุบัน
อืม
ปัจจุบันก็อาจจะ พัฒนาฝีมือขึ้นมาเป็นขั้น
จ้ะ
ครับ ความเหมือนความคล้ายคลึงก็อยู่ที่เจ้าภาพท่านมองดูพิจารณาเอง
ใหม่ๆเลย
<laughs> ว่าคล้ายไม่คล้ายเหมือนไม่เหมือนก็สามารถ ดูได้
ครับที่นี่มีของช่างยุทธตัวองค์ไหนที่ปั้นนะ
<laughs> ครับผม
องค์กลาง
จะมีองค์กลางครับที่ปั้นมา
องค์กลางเนาะ
อ๋อองค์กลาง
เป็นเจ้าภาพพี่ยุ้ยหรือเปล่าที่อยู่อุบลครับ
ค่ะใช่ค่ะ
อืม
อุบลหรือขอนแก่น
อืม
อุบลครับ
อุบลเนาะ น้องยุ้ยนะคะ
องค์หลวงปู่ท่านนั่งยิ้ม
ยิ้มรับทรัพย์ก่อน
ครับ
คง
องค์ปู่อริยบทแบบนี้ก็มีไป ภูตะเบงที่หนึ่ง
เอาบอก
อ๋อไปภูตะแบงด้วยอ๋อ
อยู่ประเทศกัมพูชา
องค์กลางนี่นะคะ
ใช่ครับ
อ๋อ
อืม
ท่าน กว่าพยายามกว่าจะขึ้นไปได้นะความ ที่ชาวบ้านแถวนั้น
ศรัทธาอืม
รับจ้างคนขึ้นไป
อืม
ครับ
ขึ้นบันได1,400 กว่าขั้น
อืม
ลองขออนุโมทนาดีด้วยสุด
นี่นะครับรูป ของช่างยุทธปั้นเนาะองค์กลาง
ครับ
องค์กลางเลยเนาะ
ครับผม
โอ้เหมือนมากเลย
เหมือนมาก
แต่ว่าใส่หมวก
ครับ
<laughs> หลวงปู่ใส่แว่นตาก็ดูอาจ
ใช้
จะปิดบังศิลปะนิดนึงครับ
ที่จริงปกติหลวงปู่ ใส่ไม่หมวกเนี่ยถามจริงนะปกติ
หลวงปู่ก็มีภาพถ่ายเคยมีอยู่แต่ว่านานๆท่านจะใส่นะแต่ว่าจะเป็น
ใส่หมวกนะ แล้ว ใส่ ผ้าขาวนี่มีไหม ผ้าขาวคือผูกหัวเนี่ยมีไหม
ผ้าขาวผูกหัวผูกเหมือนมงกุฎมีเหมือนกันครับ
มีอย่างนั้นอ๋อ
มีภาพถ่ายอยู่
มีภาพถ่ายของท่าน
อันนี้ ปู่คงจะอุ่นดีเนาะวันนี้ฝนตกด้วย
<laughs> ปู่อุ่นดี
อุ่นดีเหรอฝนตกด้วยในตอนนี้นะ
ครับ นิดหนึ่งมาจากทำงานครับ
ครับก็
<laughs> คนเปื้อนฝุ่น <laughs> ครับผม
นี่เขาบอกคนทำงานเนาะ ทำไมเพื่อนแสดงว่าไปนั่งดูเขา
ครับผม
<laughs>
ใกล้จะเสร็จ
เนาะ
เล
สรุปเลขที่ฝันกับเลข
เลขชอบอ่ะ
ชอบ
ขที่ชอบก็คือเป็นเลข ทะเบียนหมายเลขที่บ้านแล้วก็เลขฝาเอ็มร้อยปู5005เนาะ แล้วก็เลขที่ว่า อะไรละเมอ <laughs> เพ้อฝันอะไร
ละเมอเลขละเมอเนาะ
<laughs> เลขละเมอ
ก็
เลขละเมอ
221
221ละเมอ
เลขละเมอ221
เสียงกระซิบ
ครับผม
กึ่งหลับกึ่งตื่น
กึ่งหลับกึ่งตื่น
มัน เสียงใครนะพอจับใจความคนแก่
มัน แว่วๆในหูนะครับแต่ว่ามันไม่รู้ว่าใครพูดแต่ว่าเสียงจะเป็นเหมือนผู้ชาย
ภาษาเขมรบอก
ไม่ใช่นะครับเป็นภาษาไทย
221ก็
เพราะว่า221เด้อเขาว่าเงี้ย
22221เด้อ
ครับ
แค่เนี้ย
ครับผม
สั้น
เออเว้าบ่หลายเนาะ
สั้นๆ
ๆเนาะ
เป็นตาซื้อเนาะ
แม่นอยู่เดะ
221
221
ยังไงก็อย่าไปบุกหลายเด้อเดี๋ยว <laughs> มันบ่ผิดบ่ถูกมาเนี่ย
2 21 <laughs> บ้านเลขที่ผมเลย221
อืม
โอ้ 122
อ๋อ ครับ
อืม
บ่ถูกบ่ถูก
ก็ใกล้เคียงใก
ตึกมาเดี๋ยว
ล้เคียงกัน
บ่ถูกมาก็สิมาด่ากันเนาะ
ใกล้เคียงกัน
จะ
แม่น
จ้ะ
ได้เวลา
ครับ
ให้เป็นแนวทาง
ช่างยุทธเนาะ
ครับ
อ่ะบุกเลยบุกเลย
บุกเลย
เออ
อันนี้เป็น
ไม่มี
อย่าซื้อน้อย
อย่าซื้อ
<laughs> ครับผม
อา
เป็นแนวทางเนาะ
ใคร มีวาสนาก็ขอให้ได้เนาะ
<laughs> ครับ
เออ สำหรับช่างก็ต้องทำงานผมว่างั้น
จ้ะ
ปู่ว่าต้องทำงานถึง
<laughs> ปู
<laughs> ดีแล้ว
จะได้ตังค์
ปูให้ทำงานอย่างเดียว
ค่ะมีงานทำ
ครับผม
งานไม่หยุดไม่หย่อนเลย
งานเยอะ งานเยอะไหมถามจริงตอนนี้สาธุครับ
ขอบคุณครับขอบคุณ
ขอบคุณ
สวัสดี
ครับ
ค่ะสวัสดี
ครับ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
ครับผม
ค่ะมาสรุปเลขของช่างยุทธนะคะ ในงวดวันที่ 16 นะคะ ที่ ฝันแล้วก็เลขที่บ้านนะคะ เลขที่บ้านกับเลขฝาเครื่องดื่มนี่คือบังเอิญนะคะ ตรงกันนะคะ แล้วก็ เลขที่มีเสียงมาบอกนะคะ ก็ 3 ตัวนะคะ เลขที่บ้าน 205 เลขฝา 500เลขเสียงคนบอก 221 แล้วก็เลขปริศนาที่ ช่างยุทธนะคะได้สังเกตนะคะ เป็นเสียงปริศนาเอาเป็น ตัวเลขปริศนานะคะ ก็ตีเป็น 2426 นะคะ ให้เป็นแนวทางนะคะ ค่ะท่านผู้ชมขอบคุณมากๆนะคะ ที่รับชมแล้วก็ติดตามนะคะ ทางช่อง มณี channel นะคะ ขอบคุณค่ะที่รับชมค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ